มาดูวิธีการทำน้ำซ่า น้ำอัดลมโบราณนะครับ ก่อนอื่นเริ่มจากตักน้ำแข็ง แก้วยี่สิบสองออนซ์ น้ำแข็งเต็มแก้วครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำหวาน น้ำหวานนี่เต็มกระบวยพอดีนะครับ กระบวยจะฟิกมาไว้พอดีอยู่แล้ว นี่ครับ เต็มกระบวยครับ อันหนึ่งกระบวย แล้วก็ตามด้วย น้ำผสมเปรี้ยวเค็ม อันนี้จะเป็นเปรี้ยวเค็มนะครับ อย่างละกระบวย เต็มกระบวยเหมือนกัน อ่า เรามาฉีดที่จรวด ใส่น้ำจรวด เปิดมาให้ค่อนแก้ว เกือบเต็มแก้ว แล้วก็คน คนแรงๆหน่อย ให้ส่วนผสมเข้ากัน ครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว เหลือ <coughs> เป็นอันเสร็จ ทานได้แล้วครับ